วิลล่าเฮ อูไนเอเมรี่ต่อสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด แอสตันวิลล่าครับประกาศอย่างเป็นทางการว่าอูไนเอเมรี่ครับเฮดโค้ชยอดฝีมือของพวกเขาเนี่ยต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยกุนซือวัย ห้าสิบสอง ปีเจ้าของฉายาโลกิเนี่ยนะครับเข้ามารับตำแหน่งกับแอสตันวิลล่าตั้งแต่เดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง ครับแล้วก็ณตอนนี้เนี่ยผลงานกำลังติดลมบนเลยครับพาทีมวิลล่าลุ้น top four ในการลุยตั๋วศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่นะครับแล้วก็เข้ารอบรองในศึกยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกด้วยแล้วก็ยังปั้นนักเตะอย่างออลลี่วัตกินครับเป็นรองดาวซัลโวแล้วก็เป็น top assist ของพรีเมียร์ลีกณตอนนี้ด้วยแล้วก็ต้องบอกว่าพาวิลล่าเนี่ยติดลมบนแบบโหดแล้วก็สามารถชนะได้ทุกทีมด้วยนะครับผลงานแบบนี้ครับแน่นอนฮะเขาก็เนื้อหอมแล้วครับเป็นข่าวกับหลายๆทีมที่กำลังจะกุนซือไม่มีเนี่ยในช่วงตลาดนี้ไม่ว่าจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกแม้กระทั่งบาร์ซ่ารวมถึงลิเวอร์พูลเองก่อนหน้านี้นะครับก็มีข่าวกับอูไนเอเมรี่ครับแต่ล่าสุดครับเขาก็ตัดสินใจดับข่าวลือทั้งหมดครับด้วยการต่อสัญญาฉบับใหม่กับแอสตันวิลล่านะครับอูไนบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังสนุกกับแนวทางการสร้างวิลล่าแล้วก็ผมสนุกกับฝ่ายบริหารสนุกกับเจ้าของทีมแล้วก็มีความสุขกับนักเตะรวมถึงแฟนบอลทุกคนด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการอยู่ต่อกับที่นี่ก็ไม่ต้องเป็นเรื่องที่คิดเยอะเลยครับโดยณตอนนี้อันดับสี่เนี่ยวิลล่าอยู่อันดับสี่ครับแล้วก็นำหน้าสเปอร์อยู่หกแต้มแต่ว่าแข่งมากกว่าสองเกมแต่ถ้าสเปอร์เก็บได้หกแต้มเต็มเนี่ยแต้มก็ยังเท่ากันแต่ลูกได้เสียก็ต้องมาวัดกันต่อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิลล่าก็ยังประมาทสเปอร์ไม่ได้ครับส่วนในยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ครับวิลล่าพวกเขาเจอกับโอลิมเปียกอสในรอบรองครับและถ้าชนะผ่านเข้าสู่รอบชิงได้เนี่ยก็จะมีลุ้นครับในการคว้าแชมป์แรกให้กับวิลล่านับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เลยครับก็ต้องบอกว่าเกือบเกือบสามสิบ ปีแล้วที่วิลล่าไม่เคยได้แชมป์ดังนั้นอาจจะเป็นชื่อของอูไนเอเมรี่ที่มาพาวิลล่าเป็นแชมป์ก็ได้ก็ต้องรอติดตามกันนะครับถ้าชอบคลิปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ